แพทริเซียโน้ตจัดงานเลี้ยงฉลองเฉลยเพศลูกคนแรกดีใจจนยิ้มไม่หุบต้อนรับสู่รังษีสิงห์พิพัฒน์ ขึ้นแท่นเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอย่างเต็มตัวค่ะสำหรับนักแสดงสาวแพทริเซียกู๊ดและสามีหนุ่มโน้ตวิเศษรังษีสิงห์พิพัฒน์หลังจากเมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาทั้งคู่ได้จูงมือเข้าประตูวิวาห์อย่างอบอุ่นท่ามกลางเพื่อนๆในวงการและนอกวงการพร้อมด้วยครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายจากนั้นไม่นานค่ะเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทำเอาหลายคนจับตามองกันใหญ่เพราะสาวแพทริเซียดูผิวพรรณรูปร่างดูมีน้ำมีนวลขึ้นเป็นพิเศษแถมพักหลังมักลงภาพทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยทำเอาหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าสาวแพทริเซียจะมีข่าวดีเรื่องเบบีหรือเปล่าจนเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ค่ะเธอได้ประกาศข่าวดีอีกครั้งว่าตัวเองได้ตั้งท้องลูกคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังอุบเพศลูกไว้ก่อนว่าลูกคนแรกของเธอเป็นเพศชายหรือเพศหญิงกันแน่และแล้ววันที่หลายคนรอคอยก็มาถึงค่ะเมื่อแพทริเซียและโน้ตวิเศษได้จัดปาร์ตี้เลี้ยงฉลองกันแบบเล็กๆและเฉลยเพศลูกคนแรกให้ทุกคนได้รับรู้ด้วยการตัดเค้กซึ่งถ้าเค้กออกเป็นสีฟ้าก็แสดงว่าได้ลูกชายแต่ถ้าตัดเค้กออกมาแล้วเป็นสีชมพูก็แสดงว่าได้ลูกสาวค่ะ
เอาไหมเอาไหม
ต้องมาถ่ายผมมาถ่าย
พี่ยก
ต้องหยิบออกมาแล้วแหละ
ต้องยก
ต้องหยิบแล้วต้องหยิบแล้ว
พี่ยก
โอ้ทุกคนลุ้นว่า
พี่ยกเลยลุ้นมากโอ้โหมาแล้วมา
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ